เนี่ยฮะ <coughs> เมดากะกับยุงนี่มันมาด้วยกันเลยครับ รีวิวยากันยุงซะเลย อันนี้มันแบบแขวนที่ประตูเข้าทางบ้านนั่นนะฮะ <coughs> ไม่ให้ยุงมันเข้าบ้าน ตัวนี้ก็แขวนไว้ ยุงเยอะครับ ไข้เลือดออก นี่มันแบบไฟฟ้า ติดบลูทูธ work หรือเปล่า อันนี้ใช้ตี อันนี้ใช้ USB ทดสอบยากันยุง คนเลี้ยงเมดากะต้องมีนะครับ <laughs> ไม่มียุงกัดตาย เพราะช่วงเย็นเย็น 5 โมงเย็นนี้เราออกมาทำงานเนี่ยฮะ เราออกมา